ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH Auto Garage วันนี้เราจะละทิ้งเรื่องราวของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์กันสักพัก แล้วพาทุกคนขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อสำรวจหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทั้งเป็นที่ถกเถียงและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่น่าทึ่งที่สุดที่เคยมีการพัฒนามา เครื่องบินรบ Lavi ของอิสราเอลซึ่งหลายคนเรียกมันว่าเครื่องบินที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าขีดความสามารถทางอากาศของอิสราเอลได้ตลอดกาลโครงการนี้ถือกำเนิดจากความทะเยอทะยาน แต่ต้องหยุดลงด้วยเหตุผลทางการเมือง และกลายเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและความฝันที่เกือบจะกลายเป็นจริง Lavi ซึ่งพัฒนาโดยอิสราเอลแอโรสเปซอินดัสทรีในช่วงปี 1980 คือความพยายามของอิสราเอลในการสร้างเครื่องบินรบอเนกประสงค์รุ่นที่ 4 ที่ล้ำสมัย ซึ่งสามารถทำผลงานได้เหนือกว่า F-16 ของอเมริกาในบางด้านและยังถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการเฉพาะของสนามรบในภูมิภาคตะวันออกกลางโดยเฉพาะ ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเครื่องบินนำเข้า แต่เป็นการออกแบบและสร้างเครื่องบินรบโดยอิสราเอลเอง ตั้งใจให้เป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศอิสราเอล เมื่อมองจากภายนอก Lavi ให้ความรู้สึกคล้ายกับ F-16 แต่ก็มีจุดที่แตกต่างชัดเจนเครื่องบินลำนี้ใช้เครื่องยนต์เดี่ยวและมีดีไซน์แบบปีกเดลต้าและขนาดเล็กที่ติดอยู่ด้านหน้าห้องนักบิน ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวและการควบคุมโดยเฉพาะในการบินที่มุมปะทะสูง โครงสร้างลำตัวทำจากวัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาและช่วยลดการตรวจจับของเรดาร์ การออกแบบทั้งหมดมุ่งเน้นที่ความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการล่องหน อีกจุดเด่นคือการวางตำแหน่งช่องดูดอากาศไว้ใต้ลำตัว ซึ่งคล้ายกับ F-16 และให้ประสิทธิภาพสูงแม้ในระหว่างการบินที่ใช้แรง G สูงๆพร้อมด้วยเส้นสันใต้ลำตัวที่ช่วยเพิ่มความเสถียรในการบินที่ความเร็วต่ำ ส่วนหลังคาห้องนักบินเป็นทรงฟองอากาศให้มุมมองรอบทิศทางที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในการรบระยะประชิดหรือลงจอดในพื้นที่ลาดเอียง Lavi ใช้ลายพรางทะเลทรายแบบเดียวกับที่กองทัพอากาศอิสราเอลใช้งานเพื่อกลมกลืนกับภูมิประเทศในภูมิภาค ในด้านสมรรถนะ Lavi ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney PW1120 ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาใหม่จากเครื่องยนต์ F100 ที่ใช้ใน F-15 และ F-16 ให้แรงขับประมาณ 20,000 ปอนด์ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงมัค 1.8 หรือประมาณ 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วพอสำหรับภารกิจทั้งการรุกและการหลบหนีจากข้าศึก อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักเกือบเท่ากับ 1 ต่อ 1 เมื่อบรรทุกเต็มที่ทำให้สามารถทะยานขึ้นในแนวตั้งและเลี้ยวได้อย่างคล่องแคล่วโดยไม่สูญเสียพลังงาน นักบินทดสอบต่างกล่าวว่า Lavi เป็นเครื่องบินที่ควบคุมง่ายมาก ด้วยระบบ Fly-by-wire แบบดิจิทัลที่มีความซับซ้อนถึง 4 ชั้น ซึ่งถือว่าล้ำหน้ามากในยุคนั้น โดยระบบจะช่วยควบคุมการตอบสนองของเครื่องบินให้แม่นยำและปลอดภัย ระยะปฏิบัติการก็เป็นจุดแข็งอีกอย่าง ด้วยถังเชื้อเพลิงภายในและตัวเลือกการติดตั้งถังเสริม Lavi มีรัศมีการรบมากกว่า 1,100 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจโจมตีลึกโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกอาวุธได้ถึง 7,000 กิโลกรัมบนจุดติดตั้งอาวุธ 9 จุดรองรับทั้งมิสไซล์ไพทอน 3 ไพทอน 4 ระเบิดนำวิถี แคปซูลรบกวนเรดาร์และอุปกรณ์ลาดตระเวน จุดเด่นอีกอย่างของ Lavi คือการถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินรบแบบ multirole ที่แท้จริงคือสามารถทั้งต่อสู้อากาศและโจมตีภาคพื้นได้ในลำเดียว ด้วยเรดาร์ที่ล้ำสมัยอย่าง LM2035 ที่สามารถตรวจจับและยิงเป้าหมายจากระดับสูงลงต่ำ look down shoot down ได้แม้ยังอยู่ในขั้นต้นแบบแต่ก็มีการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาโดยอิสราเอลอย่างเต็มรูปแบบแล้ว เมื่อเข้าสู่ห้องนักบิน Lavi ก็ยังคงน่าประทับใจห้องนักบินถูกออกแบบโดยเน้นที่การเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ของนักบิน มีหน้าจอมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ 3 จอที่แสดงข้อมูลเรดาร์ระบบอาวุธและข้อมูลการบินทั้งหมดระบบควบคุมเป็นแบบ HOTAS หรือควบคุมทั้งหมดด้วยมือเดียว ซึ่งช่วยลดภาระงานของนักบินระหว่างปฏิบัติภารกิจ เก้าอี้ดีดตัวถูกผลิตโดยอิสราเอล และติดตั้งในมุมเอนเพื่อช่วยให้นักบินทนแรงจีได้ดียิ่งขึ้นหลังคาห้องนักบินเสริมความแข็งแรงเพื่อป้องกันการชนกับนก และการจัดวางอุปกรณ์ทั้งหมดเป็นแบบโมดูลาร์รองรับการอัปเกรดในอนาคตแม้จะเป็นเครื่องบินแบบที่นั่งเดียว แต่นักบินสามารถควบคุมภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นรบในอากาศหรือโจมตีภาคพื้น และตอนนี้มาถึงเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือ ราคา จุดประสงค์หนึ่งของโครงการ Lavi คือการสร้างเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยแต่มีราคาที่ประเทศสามารถผลิตใช้งานเองได้ แต่ในความเป็นจริงกลับไม่ง่ายเช่นนั้นภายในกลางทศวรรษ 1980 ราคาต่อเครื่องของ Lavi ถูกคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 15-18 ล้านดอลลาร์ ซึ่งแทบจะเท่ากับ F-16C D ที่สหรัฐอเมริกายินดีจัดหาให้ในราคาพิเศษ เดิมอิสราเอลตั้งเป้าที่จะสร้าง Lavi หลายร้อยลำเพื่อทดแทน A4 และไฟเออร์ที่ใช้งานมานานแต่ต้นทุนที่พุ่งสูงและแรงกดดันทางการเมือง โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาทำให้โครงการนี้ต้องยุติลงในปี 1987 หลังจากสร้างต้นแบบได้เพียง 3 ลำเท่านั้น อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีจาก Lavi ไม่ได้สูญเปล่าระบบอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์และซอฟต์แวร์ควบคุมต่างๆถูกนำไปใช้ในโครงการอากาศยานอื่นของอิสราเอล เช่นโดรน IAI Heron การอัปเกรดไฟเออร์และ F-16 Net และอาจถูกส่งต่อไปยังโครงการในต่างประเทศด้วย บางแหล่งข่าวเชื่อว่าเครื่องบิน J-10 ของจีนได้รับอิทธิพลจากเทคโนโลยีของ Lavi แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ กล่าวได้ว่า Lavi ไม่เคยหายไปมันยังคงมีชีวิตอยู่ในเทคโนโลยีต่างๆทั่วโลกและเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับประเทศเล็กๆที่ต้องพึ่งพาศักยภาพด้านการป้องกันตนเองอย่างสูง สรุปแล้วเครื่องบินรบ Lavi คือหนึ่งในความพยายามที่กล้าหาญที่สุดของประเทศเล็กๆในการออกแบบสร้างและพัฒนาเครื่องบินรบระดับโลกมันรวมเอาวิศวกรรมชั้นนำระบบควบคุมการบินดิจิทัลและการออกแบบที่เน้นประสิทธิภาพของนักบินเข้าไว้ด้วยกันแม้จะไม่เคยได้เข้าประจำการจริงแต่มันคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ หากคุณมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศอิสราเอลและเห็นต้นแบบของ Lavi ด้วยตาตัวเองคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันยังคงดึงดูดใจแฟนเครื่องบินรบ นักวิเคราะห์ด้านกลาโหมและคนรักเทคโนโลยีมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่รับชมรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องบินรบ Lavi หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม RAH Auto Garage และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆทั้งบนถนนและบนท้องฟ้าถ้ามีเครื่องบินลำไหนที่คุณอยากให้เราทำรีวิวต่อไป คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ